สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ สิ่งที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือการเขียนโปรแกรมด้วย Scratch นะครับ โปรแกรม Scratch สามารถนำมาฝึกเขียนโปรแกรมอย่างง่าย โดยการออกแบบอัลกอริทึม แล้วนำบล็อกคำสั่งที่เกี่ยวข้องนะครับ มาวางเพื่อให้โปรแกรมทำงาน สามารถสร้างโปรแกรมแอนิเมชันการเขียนโปรแกรมคำนวณได้ นอกจากนี้ยังสามารถนำมาทำโครงงานเกมคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของโปรแกรม Scratch นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเขียนโปรแกรมโต้ตอบ การเขียนโปรแกรมโต้ตอบนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เปิดโปรแกรม Scratch หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ scratch.mit.edu จะปรากฏหน้าโปรแกรมแล้วคลิกเลือก Start Creating นะครับ เมื่อเข้าสู่การเริ่มเขียนโปรแกรม จะพบหน้าโปรแกรมดังนี้นะครับ ให้นักเรียนกดเลยนะครับ Start Creating นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็ให้นักเรียนเลือกนะครับ เลือกยังไงมาดูนะครับหนึ่งเลยก็ต้องเปลี่ยนภาษาก่อนเนาะ เปลี่ยนตรงไหนนี่ครับ ก็จะมีสัญลักษณ์คล้ายๆลูกโลกเนาะ นักเรียนก็ใช้เมาส์เพื่อคลิกภาษาตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ หรือใครที่เก่งภาษาอังกฤษก็ใช้ภาษาอังกฤษได้เนาะ แล้วก็ปิดคำแนะนำครับด้านล่างนะ เมื่อปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าโปรแกรม Scratch ดังภาพนะ ทีนี้ในโปรแกรมนะครับจะเห็นกลุ่มคำสั่งอยู่ซ้ายมือสุด ให้เลือกกลุ่มคำสั่งที่จะพบคำสั่งบ่อยๆนะครับ พื้นที่ตรงกลางเป็นพื้นที่สำหรับเขียนโปรแกรมดูนะครับ แถบฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นแถบข้อมูลสคริปต์นะครับ ข้อมูลสคริปต์ นักเรียนก็คลิกไปที่อะไรครับ โค้ดนะครับ คลิกไปที่โค้ดก็จะขึ้นกลุ่มคำสั่งมา จะเป็นจุดสี สีน้ำเงิน สีครามหรือเปล่าเนาะ แล้วก็สีม่วง สีเหลือง สีส้ม สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีออกแดง แล้วก็สีแสด แล้วก็สีชมพูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคำสั่ง แล้วก็จะมีบล็อกในกลุ่มที่ถูกเลือกก็คือบล็อกในกลุ่มคำสั่งนะครับ พื้นที่การทำงานอยู่ตรงกลางนะครับ เวทีจะอยู่ขวามือนะครับ จะมีตัวละครก็คือแมวนะครับ มีแมวอยู่กลางเวทีนะครับ ด้านบนที่เป็นรูปธงแล้วก็รูปจุดสีชมพูนะครับ อันนี้เป็นเริ่มแล้วก็หยุดการทำงาน ส่วนขวามือคือเครื่องมือของเวทีนะครับ ล่างสุดล่ะ ล่างสุดก็คือข้อมูลของตัวละคร ตรงนี้แหละครับ สามารถใช้ลบตัวละคร การเพิ่มตัวละครเข้ามา หรือตัวละครที่มีท่าทางที่เปลี่ยนไปได้เนาะมาดูต่อนะครับ ต่อไปนะครับคือ 4 เลือกกลุ่มคำสั่งเหตุการณ์นะครับ แล้วนำบล็อกคำสั่งนี่นะครับบล็อกคำสั่งจะเป็นสีออกเหลืองๆนะครับเหลืองๆมาวางนะครับ แล้วก็เป็นคำสั่งเหตุการณ์เมื่อคลิก นะ 5 เลือกกลุ่มคำสั่งตรวจจับ แล้วนำบล็อกคำสั่งถาม แล้วก็มีคำว่าชื่อคุณชื่ออะไรและรอมาวางดังภาพคืออะไรครับนี่ บล็อกคำสั่งนี้มาวางนะครับ แล้วก็กดตรงสีฟ้านะครับ ตรงนี้คือตรวจจับแล้วก็นำบล็อกคำสั่งถาม มาคลิกแล้วก็ลากค้างไว้แล้วก็มาวางต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะครับ เมื่อโปรแกรมทำงานมาถึงคำสั่งนี้จะแสดงคำถามแล้ว รอการป้อนข้อมูลทางคีย์บอร์ด ข้อมูลที่ป้อนเข้าไปนั้น จะถูกเก็บไว้ในบล็อกคำสั่งคำตอบ บล็อกคำสั่งคำตอบอยู่ตรงไหนนะครับ ก็อยู่ด้านล่าง ของบล็อกคำสั่งเมื่อกี้นะครับ 6นะครับ เลือกกลุ่มคำสั่งรูปลักษณ์นี่รูปลักษณ์จะเป็นสีม่วงเข้มๆหน่อยนะครับ และนำบล็อกคำสั่งพูดนะครับ ไปวางต่อ นะสวัสดี 2 วินาที มาวางโดยเปลี่ยนข้อความที่ต้องการพูดเป็น สวัสดีครับคุณ แล้วนำบล็อกคำสั่งพูดสวัสดีมาวางดังภาพนี้นะครับ นี่ ดูนะครับตรงนี้เนาะ มาวางนะครับดูบล็อกคำสั่งนี้นะครับ เป็นบล็อกคำสั่งพูดสวัสดี นะครับ สวัสดีครับคุณแล้วก็ 2 วินาที นะครับ แล้วก็ลาก บล็อกคำสั่งพูด ตรงนี้สวัสดีมาวางต่อนะครับ 7นะครับนำบล็อกคำสั่งคำตอบอยู่ตรงไหนครับนี่มาที่ตรวจจับครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้บล็อกคำสั่งคำตอบลากมาใส่ตรงบล็อกคำสั่งสีม่วงนะครับ คลิกค้างไว้นะครับ แล้วลากมาใส่เนาะ เป็นบล็อกคำสั่งคำตอบนะครับ เกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ8เนาะทดลองรันโปรแกรมโดยโปรแกรมจะถามชื่อ แล้วพิมพ์ชื่อของนักเรียนเข้าไปและสังเกตคำตอบนะครับ ปรับปรุงโปรแกรมโดยให้โปรแกรมถามชื่อ และถามนามสกุลจากนั้นให้แสดงข้อมูลทั้งหมดออกมานะครับ สุดท้ายนะครับ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณสถาบันพัฒนาวิชาการพวนะครับ คุณครูได้นำ PowerPoint ของทางสถาบัน มาให้ความรู้กับนักเรียนอาจจะไม่มาก แต่จำไว้นะครับ เราจะไม่หยุดการเรียนรู้ นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ